สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เลเอฟซีสุขุสุคน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านดงนาค่ำ อำเภอทาบอจังหวัดหนองคายครับพี่น้อง อ่าเพิ่นจะเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถาม อ่าเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า เฮาจะมาเปิดจักโตครับมื้อนี้
โคมหนึ่งครับ
โคมหนึ่งเนาะครับ อ่า แม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับแม่นี่
มีครับชื่อว่าแม่ไพสีทอง
แม่ไผ่สีทองเอ่อความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่ไผ่สีทอง
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเอ่อสถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะอ่าเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับ
สายพันธุ์บ้านๆนี่แหละครับ
สายพันธุ์บ้านๆเนาะมาเบิ่งครับพี่น้องอ่าเป็นท้องว่างครับถ้าผู้ใดสนใจอยากได้แม่พันธุ์แม่บอกเอาไปอ่าพัฒนาสายพันธุ์ต่อก็หาพ่อใหญ่ๆดังๆใส่ครับอ่าเพิ่นมีลูกตัวหนึงเนาะ
ครับ
ครับมีลูกตัวหนึงครับจังค่อย
ลูกตัวที่สอง
อ่าครับชมแม่เพิ่นก่อนนะครับไปชมลูกเพิ่นครับพี่น้องครับชมลูกชมแม่เพิ่นก่อนครับ อ่าเบิ่งครับเบิ่งถ่ายครับพี่น้อง ถ่ายครับ อ่าโค่นหางก็ใหญ่ดีครับอ่านมซีเต้าเล็บแข้งเล็บขาอ่า
หามเบิด
อ่าบ่มีตำหนิเนาะแต่เกียร์ขี้ตมแน่จักหน่อยครับพี่น้องอ่าความสูงเพิ่นก็ร้อยสี่สิบครับแม่นี่เรื่องด้านหน้าครับ
บ่มีตำหนิ
ด้านหน้าก็ อ่าเขาเป็นเขาขั้นซ้อนครับพี่น้องอ่าตาสวยครับหน้าคมดีครับ อ่ามึง อ่ามีขวัญซองทางครับแม่นี่ครับมึงเล็บแข้งเล็บขาดีครับบ่มีตำหนิครับเอายกข้อขึ้นอีกนะครับ ครับมึงครับข้อสองข้อผูกโบครับพี่น้องข้อแตกโบครับข้อสามอ่องครับเออบักพร้าวใหญ่เล็บแข้งเล็บขาดีครับ อ่ากินยาดีเนาะ ทรงลูกดีครับพี่น้องครับแม่นี่ครับ มาเบิ่งมาชมเอาครับอ่าเบิ่งอ่าง ใหญ่ดีครับหลังหลังตรงครับแม่นี่หลังตรงหลังสวยครับเอาโค้งจังบัดนะครับ
อย่างนี้
โค้งให้พี่น้องเขาเบิ่งเพื่อสนใจอยากได้ไปเลี้ยงแม่พันธุ์กับแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้องครับเบิ่งลำตัวใหญ่ดีครับ อ่าแม่นี่ ครับเบิ่งนมซีโต โคนหางก็ใหญ่ครับท้ายดีครับพี่น้องถ้าสนใจก็จังติดต่อ เข้ามาครับพี่น้องครับเบิ่งมาชมลูกเพิ่นลูกเพิ่นเป็นลูกที่ใดแล้วครับนี่
ลูกที่สอง
ลูกที่สองครับเป็นลูกตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้ครับพี่น้องนี่ครับ ครับมาเบิ่งครับพี่น้องโอ้ลูกทรงลูกดีลูกใหญ่ดีครับแต่ว่าจะเกียกตมแน่จักน้อยเป็นธรรมชาติเพราะว่าบ่ได้อ่าล่างครับพี่น้องครับอ่าลูก อ่าเป็นสายพันธุ์พอพันธุ์บ้านๆแม่นบ่ครับนี่ เป็นสายพันธุ์บ้านๆครับพี่น้องเบิ่งลำโตพอคุ้มฝูงโตบักใหญ่ครับเบิ่ง ลูกเป็นลูกตัวผู้ครับพี่น้องถ้าสนใจจังติดต่อเข้ามาครับพี่น้อง ครับเบิ่ง ถ่ายก็ใหญ่ครับ สวยครับอ่าลูก อ่าซ้ายเพิ่นครับพี่น้องเป็นพอคุ้มฝูง ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ครับ ครับก็มาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้องครับเบิ่ง ครับเบิ่ง เอาอ่องคอใหญ่ดีครับเบิ่ง ลูกก็สวยงามครับพี่น้องครับ อ่าเปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดไว้ สิบ หกห้าครับ
สิบหกห้าพันเนาะ เปิดไปสิบหกห้าพันครับพี่น้องครับก็มาเบิ่งมาชมเอาครับอ่าบอกเบอร์โทรพี่น้องเขานะครับ
ศูนย์เก้าแปดหกสามแปดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับ ครับพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมเอาครับนี่ลูกเพิ่น เป็นลูกที่สองครับพี่น้องเป็นลูกตัวผู้ทรงลูกงามครับ พอได้ล่างแน่จักน้อยครับครับ อยู่คอกอยู่ฟาร์มบ้านคำบงครับพี่น้อง ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ